ตึงตึงตึง มื้อแรกของเรานะคะ เย็นตาโฟทะเลนะคะ ของป้าสั่งอะไรเย็นตาโฟทะเลไหมคะ
โฟทะเลแต่ว่าเป็นเส้นหมี่
เส้นหมี่ของฝนเส้นเล็กนะคะณตอนนี้คืออยู่ตลาดโต้รุ่งนะคะ ตลาดโต้รุ่ง อากาศเย็น สบายดี กินจะกิน เลย ตอนแรกก็เฉยๆจ้า แต่พอกินไปแล้ว หมดเกลี้ยงเลยจ้า อร่อยนะเนี่ย ดู
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย ร้านกลางนะคะ ร้านตรงกลาง อร่อยมาก ดีเลย หอนาฬิกาตรงนี้ วิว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  ใช่ใช่ใช่ ตึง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  เราคิดแล้วว่าเราจะลองกินร้านนี้นะคะ ไอศครีมนะคะ 920 บาทพิเศษ 30 นะคะ ไปดูดีกว่า ตึงตึงตึงสวัสดีค่ะ ดูก่อน แก้วธรรมดา 2 รส 20 บาท โว้วโว้วโว้แอบร่วง อันนี้อะไรคะ
อันนั้นลำลูกเกดค่ะ
ลำลูกเกด อันนี้ล่ะคะ
กะทิมะพร้าวอ่อน
กะทิมะพร้าวอ่อน รวมมิตร เอากะทิมะพร้าวอ่อนหนึ่งค่ะ
ผสมอื่นด้วยไหมคะ
เอา ทุเรียน ตึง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  อันนี้คือแก้วละ20เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดแห่งความถูกใส่อะไรได้อีก ใส่ท็อปปิ้งได้อีก2
อย่างค่ะ
โอ้โห สุดยอด เอาเป็นอันนี้อะไรคะพี่
อันนี้มะเขือเทศค่ะ
โอ้โหมะเขือเทศ เอาอันนี้ดีกว่าพุทราหนึ่ง
กับอะไร
เป็นข้าวโพดค่ะ เกีย อันนี้เลยครับ ขายทุกวันเลยไหมคะ หนอคุณน้าทำเองป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ว้าวทำเองเดี๋ยววางก่อน
ไปซื้อสายคล้องไหมอะ
เฮ้ Amazing แก้วนี้มาก2รสชาติ20 บาทแถมท็อปปิ้งอีก2อย่างอะ ป้าได้กำไรปะวะ
ป้าทำไอติมเองด้วย
ป้าทำไอติมเองด้วยอ่ะไม่กล้า อ้าวฟ้า ไม่ทันแล้วขนมถ้วยหมดขนมครกหมด <laughs> เดี๋ยวเดินไปถามป้าก่อน ขนมไม่เหลือแล้วเหรอคะหมดแล้ว
กินนะคะ
ขอบคุณค่ะ อดกิน ขอบคุณค่ะไม่ทันเขาบอกแล้วให้ซื้อก่อนนู่นดูพระจันทร์ตรงนู้นสวยไหม บอกให้ซื้อเนี่ยตอนแรกอดกิน ที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาฟ้าไปดูนี่มีน้ำโบราณด้วย น้ำหวาน น้ำจรวดใช่ใช่ใช่ นี่ค่ะบรรยากาศเย็นๆเฮ้ย ชอบไอติมมากเลย ไอติมยี่
นี่กดไปแล้วเหรออ๋อ record
ก็แล้วค่ะ ไอติม20 บาทอะ ทุเรียนอะ ดีมาก จริงๆนะฟ้า แล้วกินกับข้าวโพดซุปข้าวโพดอร่อยมากเดี๋ยวขออะไรนะ อีกอันนึงเป็นมะพร้าวอ่อนกะทิมะพร้าวอ่อน ดีอ่ะ
ระวังรถ
แม่เจ้า ดีอ่ะฟ้าชิมไหม
ไม่
ฟ้าไม่เอาช้อนมา20 บาทป้าขายได้ยังไงอ่ะ อร่อยมากตลาดโต้รุ่งนะคะพิกัดประจวบคีรีขันธ์ เดี๋ยวไปดูของกินริมทะเลต่อว่ามีอะไรบ้าง อร่อยมาก
ไม่มันจะนั่งไป
ฟ้าอร่อยจริงนะ วันที่พระจันทร์เต็มดวงกับที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ ตลาดเขามีทุกวันนะคะ ป่านนี้โดนล็อกล้อหรือยัง <laughs> ไม่น่าจะโดนมั้ง ไม่เหมือนกรุงเทพหรอก
อย่านี่ยังไม่เห็นตำรวจสักคน
เออ ใช่ตำรวจอยู่ไหน
แต่พระจันทร์สวยอยู่
เป็นพระจันทร์ที่สวยมากนะคือ
โหชิลเนาะนั่งกิน กันริมหาดอย่างเงี้ยนะ
ตอนนี้ก็เขามาขึ้นเนี่ยไอ้ซีเซซีซีเนี่ยแหละคือกินมานาน บ้านอยู่ไม่เต็มเลยนะอันเนี้ย ชอบมุมเนี้ยมากเลยเนี่ยมุมเนี้ย
อ๋อมุมนี้สวย
ขอถ่ายเป็นภาพนิ่งนะคะ เย้ถึงที่พักแล้วนะคะ นี่เลยคืนนี้เราพักที่นี่กันกับซีไซ ซีไซตรงนี้เลยฟุบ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  เอา เข้าไปดูตรงนี้ เรียบทะเล แอบดู เงียบมากเลย สวยค่ะแต่สู้ตรงนู้นไม่ได้ตรงนู้นสวยกว่านะคะ มาถึงแล้ว นี่เป็นโถงชั้น2นะคะ อาจารย์ ว้าว เย็นมากเลย ขณะนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มนะคะ โอ้โห เงียบมากเลยกับเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้พระจันทร์สวยมากเพราะเพิ่งหมดวันเพ็ญเดือน12มานะคะ แล้วตรงนู้นเลยคือเขาล้อมหมวกนั่นเอง อีกฟากฝั่งนึงคืออ่าวมะนาวนะคะ ที่เห็นไฟวิบวับวิบวับก็คือเป็นค่าย ทหารนั่นเอง ว้าว ไฟวิบวับวิบวับ เพลงผมฮิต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 เขาล้อมหมวกอยู่ข้างบน นี่ค่ะวิว คืนนี้เราก็จะพักที่นี่เลย ตึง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 ริมทะเลเลยทีเดียวค่ะ เพลงของผมวิบวับวิบวับ วิ่งเลยให้เขามาจับ